สวัสดีค่ะ พบกันเวลาเดิม 5 โมงเย็นของทุกๆวันกับช่องเปิดกรุพระขายถูก นี่ก็จะเป็น EP ที่ 564 แล้วนะคะ ก่อนอื่นก็จะต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็มาอุดหนุนพระจากทางช่อง ถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 082-754-7110 หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 082-754-7110 ค่ะ อย่าลืมนะคะ สนใจองค์ไหนชอบองค์ไหนรีบโทรรีบทักช่วงนี้ก็ยังอยู่ในช่วงโปรอยู่นะคะ โปรของเราก็คือซื้อ 1 แถม 1 นะคะ ยิ่งซื้อเยอะเท่าไหร่ก็จะได้เพิ่มเท่านั้นเลยนะคะ แถมกันแบบจุกๆเลยนะคะ วันนี้ก็มีพระสวยๆ พระเดิมๆ พระบ้านๆมาฝากมากมายเลยค่ะ แต่จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปชมไปดูกันเลยค่ะ องค์แรกในวันนี้ก็จะเป็นเหรียญพระโพธิสัตว์กวนอิมหยกขาวเกาะลอยศรีราชา เนื้อนวะโลหะสภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะเดิมๆนะคะ ถือว่าสวยนะคะสำหรับเหรียญนี้ค่ะสำหรับเหรียญพระโพธิสัตว์กวนอิมหยกขาวเกาะลอยศรีราชาเนื้อนวะโลหะสภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ 350 ค่ะ เดิมๆนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเจือวัดกลางบางแก้วแซยิด 84 ปี จังหวัดนครปฐมต่อโค้ดหมายเลขสภาพสวยน่าเก็บน่าบูชาค่ะ นี่ก็สวยเดิมนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อเจือนะคะกระไหล่ทองสวยๆนะคะ สภาพสวยเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ 350 ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อลา วัดโพสีจังหวัดสิงห์บุรี ปี 2512 สภาพดีน่าเก็บน่าสะสมค่ะ สวยมากเลยนะคะสำหรับเหรียญนี้ศิลปะก็สวยนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อลานะคะ วัดโพสีจังหวัดสิงห์บุรี สภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ 300 ค่ะ เดิมๆนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญกลมไม่ทราบที่เฮงเฮงรวยรวยตลอดกาลสภาพดีน่าเก็บน่าสะสมนะคะ เหรียญแปลกๆก็น่าเก็บนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญไม่ทราบที่นะคะ รวยรวยเฮงเฮงตลอดกาลนะคะ เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ 200 ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญกระไหลทองหลวงพ่อศิลาแดง วัดศรีบัวแดง จังหวัดอ่างทอง สภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะ นี่ก็สวยเดิมนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อศิลาแดงนะคะเหรียญสวยเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญกระไหลทอง พระร่วงไตรภาคีงานนมัสการองค์พระปฐมเจดีย์ปี 2554 สภาพดีน่าเก็บน่าสะสมค่ะนี่ก็สวยเดิมนะคะสวยๆเดิมๆแบบนี้ก็น่าเก็บน่าสะสมค่ะค่ะสำหรับเหรียญพระร่วงไตรภาคีนะคะเหรียญสวยเหรียญเดิมเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อน้อยหลวงพ่อแก่ปี 2516 สภาพสวยน่าเก็บน่าบูชาค่ะนี่ก็เดิมๆนะคะสวยค่ะค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อน้อยหลวงพ่อแก่สภาพสวยเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่250ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญใบโพเล็กหลวงพ่อโสธรสภาพดีน่าเก็บน่าสะสมค่ะ นี่เดิมๆเลยนะคะสภาพดีนะคะกระไหลเงินเต็มนะคะค่ะสำหรับเหรียญใบโพเล็กหลวงพ่อโสธรสภาพสวยสภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่250ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินรุ่นเททองสภาพดีน่าเก็บน่าสะสมค่ะสำหรับเหรียญนี้นะคะไม่ทราบปีสร้างนะคะแต่สภาพดีนะคะค่ะสำหรับเหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินรุ่นเททองสภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่250ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญในหลวงรัชกาลที่9ครบ3รอบปี 2506 สภาพใช้น่าเก็บน่าสะสมค่ะ มีการใช้มาบ้างนะคะแต่ก็ยังถือว่าสภาพดีอยู่นะคะค่ะสำหรับเหรียญในหลวงรัชกาลที่9ครบ3รอบนะคะสภาพใช้เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่250ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น รูปหล่อพระพุทธชินราชเล็กก้นอุดกิ่งกิ่งดังไม่ทราบที่สภาพดีน่าเก็บน่าสะสมค่ะนี่ก็สวยเดิมนะคะ สำหรับองค์นี้นะคะ กิ่งดังนะคะกิ่งลื่นนะคะก็สวยเดิมนะคะค่ะสำหรับรูปหล่อพระพุทธชินราชเล็กก้นอุดกิ่งกิ่งดังไม่ทราบที่สภาพดีองค์นี้ก็จะอยู่ที่300ค่ะเดิมๆนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น รูปหล่อหนุมานนั่งยองๆหลวงปู่คำบุวัดกุดชมพูจังหวัดอุบลราชธานีไม่ทราบปีสร้างสภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะ ค่อนข้างโตเล็กน้อยนะคะสำหรับองค์นี้ สวยนะคะถือว่าสวยสมบูรณ์นะคะ ต่อโค้ดใต้ฐานนะคะค่ะสำหรับรูปหล่อหนุมานนั่งยองๆนะคะหลวงปู่คำบุวัดกุดชมพูสภาพดีองค์นี้ก็จะอยู่ที่300ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อจรัญรุ่นมงคล7รอบวัดอัมพวันจังหวัดสิงห์บุรีปี 2554 สภาพสวยพร้อมกล่องเดิมๆน่าเก็บน่าบูชาค่ะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะค่ะพระสวยพระเดิมนะคะสวยๆเดิมๆแบบนี้ก็น่าเก็บน่าสะสมนะคะ ที่สำคัญนะคะราคาเบานะคะสำหรับหลวงพ่อจรัญนะคะตอนนี้นะคะเก็บได้เลยนะคะค่ะสำหรับ เหรียญหล่อหลวงพ่อจรัญนะคะรุ่นมงคล7รอบนะคะเหรียญสวยกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่500ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นล็อกเก็ตพระอาจารย์ผาวัดไตรสามัคคีด้านหลังฝังตะกรุดและเกศาสภาพสวยสมบูรณ์พร้อมกล่องเดิมๆเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะค่ะสภาพก็สวยเดิมนะคะ ด้านหลังฝังตะกรุดกับมีเส้นเกศานะคะสวยนะคะถือว่าสวยสมบูรณ์นะคะค่ะสำหรับล็อกเก็ตพระอาจารย์ผานะคะ สภาพสวยสภาพเดิมพร้อมกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่350ค่ะนะเก็บหน้าบูชานะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระเนื้อดินหลวงพ่อขอมวัดไผ่ลงวัวเนื้อดินสำหรับนะคะองค์นี้ก็ค่อนข้างที่จะใหญ่นะคะด้านหลังปั๊มยันนะคะวันนี้จัดมาถึง2องค์นะคะเห็นไหมคะ นี่ค่ะ2องค์นะคะแต่เป็นพิมพ์เดียวกันนะคะด้านหลังจะมีตัวหนังสือแล้วก็ปั๊มยันนะคะเห็นไหมคะ นี่ค่ะ ถ้าท่านใดนะคะต้องการรูปภาพชัดๆเพิ่มเติมแจ้งได้เลยนะคะนำมาฝากกับทุกๆท่านนะคะค่ะสำหรับพระเนื้อดินหลวงพ่อขอมวัดไผ่ลงวัวนะคะด้านหลังปั๊มยันก็จะอยู่ที่องค์ละ350ค่ะเก็บได้เลยนะคะกับราคาเบาๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญเจ้าสัวรุ่นสมปรารถนาพระอาจารย์คงวัดกลางบางแก้วปี 2555 สภาพสวยเดิมพร้อมกล่องเดิมๆน่าเก็บน่าบูชาค่ะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะค่ะพระสวยพระเดิมเลยนะคะสวยๆเดิมๆแบบนี้ก็น่าเก็บน่าสะสมนะคะต่อโค้ดหมายเลขด้านหลังนะคะสวยค่ะค่ะสำหรับเหรียญเจ้าสัวพระอาจารย์คงวัดกลางบางแก้วนะคะเหรียญสวยกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่350ค่ะนะเก็บหน้าบูชานะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น เหรียญเก้าจอมรุ่นหนึ่งวัดพระธาตุจอมศักดิ์จังหวัดเชียงรายเหรียญสวยกล่องเดิมๆน่าเก็บน่าบูชาค่ะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะค่ะก็เดิมๆนะคะถือว่าสวยเดิมนะคะสำหรับเหรียญนี้สายเหนือนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญ9จอมรุ่น1วัดพระธาตุจอมศักดิ์เชียงรายนะคะเหรียญสวยกล่องเดิมเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่300ค่ะเดิมๆนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระพุทธ25ศตวรรษเนื้อดินพิธีดีพิธีใหญ่พระสวยกล่องเดิมๆน่าเก็บน่าบูชาค่ะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะค่ะสวยเดิมนะคะสวยๆเดิมๆแบบนี้ก็น่าเก็บน่าสะสมค่ะเห็นไหมคะ สวยเดิมนะคะพิธีทีพิธีใหญ่ก็น่าเก็บน่าสะสมนะคะค่ะสำหรับพระพุทธ25ศตวรรษเนื้อดินนะคะพระสวยกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่550ค่ะสวยๆเดิมๆนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญพระพุทธ25ศตวรรษเนื้ออัลปาก้าพิธีดีพิธีใหญ่พระสวยกล่องเดิมๆเดี๋ยวเรามาชมเหรียญด้านในชัดๆกันค่ะค่ะสวยเดิมนะคะสำหรับเหรียญนี้เป็นเนื้ออัลปาก้านะคะ เดิมๆเลยนะคะสวยนะคะค่ะสำหรับเหรียญพระพุทธ25ศตวรรษเนื้ออัลปาก้านะคะเหรียญสวยกล่องเดิมเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่550ค่ะนะเก็บหน้าบูชานะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระพุทธ25ศตวรรษเนื้อชินพิธีดีพิธีใหญ่เหรียญสวยกล่องเดิมๆน่าเก็บน่าบูชาค่ะเดี๋ยวเรามาชมเหรียญด้านในชัดๆกันค่ะค่ะสวยมากเลยนะคะสวยๆเดิมๆแบบนี้นะคะก็น่าเก็บน่าสะสมนะคะถ้าท่านใดกำลังตามหานะคะก็อย่าปล่อยให้หลุดมือหรือพลาดเลยนะคะสวยมากนะคะพร้อมกล่องเดิมๆนะคะวันนี้จัดมาให้ทุกท่าน พบ ครบ3แบบเลยนะคะที่ผ่านมานะคะเห็นไหมคะมีทั้งเนื้อดินเนื้ออัลปาก้าแล้วนี่เนื้อชินนะคะสวยมากเลยนะคะสำหรับเหรียญนี้นะคะค่ะสำหรับเหรียญพระพุทธ25ศตวรรษเนื้อชินนะคะเหรียญสวยกล่องเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่ 1,300 ค่ะสวยมากเลยนะคะค่อนข้างที่จะหายากนะคะสวยๆเดิมๆแบบนี้เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญเนื้อสามกษัตริย์หลวงปู่หมุนวัดป่าโนนเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดปี 2561 สภาพสวยกล่องเดิมๆพร้อมใบคาถาเดี๋ยวเรามาชมเหรียญด้านในชัดๆกันค่ะค่ะเหรียญสวยกล่องเดิมเลยนะคะสำหรับเหรียญนี้ตอกโค้ดหมายเลขด้านหลังนะคะสวยมากๆเลยนะคะอยู่ในถุงซีลเดิมๆนะคะค่ะสำหรับเหรียญหลวงปู่หมุนนะคะ วัดป่าโนนเมืองนะคะเหรียญสวยกล่องเดิมเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่350ค่ะนะเก็บหน้าบูชานะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะค่ะแล้วเราก็มาถึงชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะชิ้นสุดท้ายในวันนี้ก็จะเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อโตชุดไตรภาคี รุ่นเศรษฐีเงินล้านวัดหัวกระบือกทม สภาพสวยพร้อมกล่องเดิมๆน่าเก็บน่าบูชาค่ะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะสวยเดิมเลยนะคะรูปแบบท่านสวยมากเลยนะคะนี่ค่ะตอกโค้ดใต้ฐานนะคะ เห็นไหมคะสวยๆเดิมๆแบบนี้ก็น่าเก็บน่าสะสมนะคะสำหรับก้นน่าจะเป็นแผ่นเงินหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะคะเห็นไหมคะ แต่บอกได้เลยนะคะเหรียญสวยนะคะสำหรับองค์นี้นะคะกิ่งดังนะคะฝังกิ่งด้านในนะคะเห็นไหมคะกิ่งดังกังวานเลยนะคะสวยมากๆถือว่าสวยสมบูรณ์นะคะค่ะสำหรับเหรียญหล่อหลวงพ่อโตชุดไตรภาคีวัดหัวกระบือนะคะเหรียญสวยกล่องเดิมเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่500ค่ะสวยจริงนะคะค่ะแล้วนี่ก็จะเป็นชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 082-754-7110 หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 082-754-7110 ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องแล้วเราจะไปเปิดกรุพระร่วมกันขอบคุณมากค่ะ